สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกรีนนี่ทาโร่นะคะ กรีนนี่มา อธิบายความหมายไพ่ในเชิงของความหมายที่กรีนนี่เข้าใจนะคะ อันนี้จะมาถึงเป็นความหมายไพ่ของคฑาแล้วนะคะ ซึ่งความหมายไพ่คฑาค่ะจะเป็นไพ่ธาตุไฟนะคะ กรีนนี่ก็ไม่มั่นใจว่ากรีนนี่ได้บอกEP ก่อนๆหรือเปล่าว่า ธาตุดินนะคะก็จะเป็นไพ่เหรียญ ส่วนธาตุน้ำอะค่ะก็จะเป็นไพ่ถ้วยค่ะ ซึ่งในธาตุดินนะคะก็จะมีราศี พฤษภมังกรกัน แล้วก็ราศีธาตุน้ำอะค่ะก็จะเป็นมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็จะเป็นธาตุลมก็จะมีราศีเมถุนตุลกุมค่ะ ธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนูค่ะ ก็มาเริ่มฟังกันได้เลยนะคะ ความหมายไพ่ของ หนึ่งคฑาค่ะ จะเป็นความหมายที่เป็นการเริ่มต้นใหม่ มีไอเดียใหม่ๆ ในความ คืออยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอะค่ะ แบบว่าเนี่ยคิดออกแล้ว คนนี้แหละใช่ เหมือนแบบว่า ตกตะกอนความคิดได้แล้วก็แบบ เฮ้ย คนนี้น่ารักจริงด้วยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะมุ่งมั่นพัฒนาความสัมพันธ์ โดยที่ใช้การกระทำอะค่ะ แบบพัฒนาแบบจริงจังเลย มันจะเป็นความต้องการที่จะพัฒนาในมุมที่เป็นแบบว่า อยากที่จะใช้การกระทำให้มันชัดเจนนะคะ ว่าเนี่ยรักนะ อยากจะพัฒนาให้มันชัดเจนจริงๆนะ อยากให้ความสัมพันธ์พัฒนาจริงๆนะ มันจะเป็นการกระทำที่ออกมาจนชัดเจนจนเห็นได้เลยว่า เนี่ยค่ะ เขาตั้งใจชัดเจนกับเรามากๆเลย แล้วก็หมายถึงความรักครั้งใหม่ที่เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆได้นะคะ แล้วก็ไพ่สองไม้เท้า หรือสองคฑาค่ะ จะเป็นความหมายที่ เป็นการรอคอยหรือไม่ก็เป็นรักทางไกลได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่รออะไรบางอย่างแบบว่า รอความสำเร็จมาหา รอที่จะได้อะไรบางอย่างที่คิดมาตลอดอะค่ะ ซึ่งมองอนาคตไปไกลๆนะ แล้วก็มันยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างสักเท่าไหร่อะค่ะ แล้วก็เป็นไปได้ว่า น่าจะเป็นคนที่ มีความรักที่พอจะมีความมั่นคงอยู่เหมือนกันค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นความหมายรักทางไกลได้ค่ะ แล้วก็จะมีความหมายที่ส่องเฟซกันได้ด้วยค่ะ หมายถึงส่องโซเชียลออนไลน์ค่ะ และอันเนี้ยค่ะก็มีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยนะคะ อาจจะเป็นการทำงานร่วมกันนะคะ เป็นหุ้นส่วนกันและกันก็ได้ มีอะไรก็มักจะปรึกษากัน แบ่งปันความคิดกัน มีแรงบันดาลใจให้กันและกันนะคะ มันเป็นความหมายที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่า มันจะเป็นความหมายที่ มองอยู่ไกลๆ ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากมายสักเท่าไหร่ แต่ก็ เป็นความรู้สึกที่มันก็มั่นคงดีค่ะ เป็นอะไรที่มันดีๆนะ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้ ขยับไปไหนสักเท่าไหร่อะค่ะ อ๋อ แล้วก็หมายถึงการทำงาน2ชิ้นได้นะคะ หมายถึงว่าคนคนหนึ่งอะค่ะ มีศักยภาพในการทำงานได้2ชิ้นเลย ค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่แนวความรักความสัมพันธ์นะเนาะ แล้วก็ความหมายของไพ่สามไม้เท้าก็จะเป็นการรอคอย มองอนาคตไปไกล แต่ว่าอันเนี้ยค่ะมองเห็นรูปร่างแล้วนะ แล้วก็มีความมั่นคงมากกว่าอันนี้ค่ะ แต่ถ้าถามว่าอันไหนรอนานกว่ากันนะคะ อันนี้จะรอนานกว่านะ ส่วนอันนี้จะรอไม่นานเท่าค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยค่ะ รอแบบว่ายังไม่ได้ถึงขั้นที่จะเตรียมตัวออกเดินทางอะค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยอยู่ตรงไอ้นี่แล้วใช่ไหมคะ มันเป็นช่วงที่พยายามที่จะ ก้าวไปข้างหน้าแล้วอะค่ะ รออีกแค่ 4ไม้เท้าอะค่ะ คือทุกสำรับ ทุกใบอะค่ะ มีความเชื่อมกันหมดเลยนะ แล้วก็ ในความ หมายของความรักความสัมพันธ์นะคะ จะหมายถึงการรอคอย คนคนนั้นแบบไม่เร่งรีบ แต่ก็เห็นว่ามันจะมีความสำเร็จได้ในอนาคตแน่ๆอะค่ะ แล้วก็ในความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นความรักที่เข้าใจกันนะคะ แต่ก็ ไม่ค่อยได้ทำอะไรในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพราะว่าต้องรอคอยมากเป็นพิเศษค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ ก็จะมีการแบ่งปันความรู้สึกให้กันและกัน แล้วก็จะเข้าใจกันได้เป็นอย่างดี แม้ว่าจะอยู่ไกลกัน แม้ว่าจะต้องรอคอยกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าการรอนี้ค่ะ มันสิ้นสุดลงได้อะ มันจะมีโอกาสที่ คนทั้งสองคนนะคะ ที่เป็นคู่รักกันนะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางร่วมกัน เพราะว่า มันจะไปเป็นความหมายที่รอมาจนถึงจุดสำเร็จอะค่ะ ก็ต้องดูไพ่แวดล้อมจริงๆค่ะว่าความรักอะค่ะ มันจะดีขึ้นไหม โดยการที่ดูว่าแวดล้อมจะเป็นยังไง ถ้าหากว่ารออันนี้แล้วกลายเป็นไพ่5ถ้วยอะค่ะ มันก็แปลว่าการรอคอยเนี้ยรอไปก็เท่านั้นแหละ รอไปก็เสียใจ แล้วก็ไพ่ความหมายของสี่คฑาหรือสี่ไม้เท้านะคะ จะเป็นความหมายที่มีความมั่นคงในอารมณ์ มีความมั่นคงในความรัก มีความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงจริงจังจริงๆ ถึงขั้นอยากที่จะตกลงปรงใจใช้ชีวิตด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันด้วยนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์นี้ คือมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีแต่ความสุข เป็นช่วงเวลาที่ดีๆอะค่ะ กับคนที่เขารัก ความรักของ สี่ไม้เท้าอะค่ะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความผูกพันกัน มากๆ ผูกพันกันจนงงว่า ทำไมถึงได้รู้สึกมากขนาดนี้นะ และการที่ได้พบคนคนนี้ทำไมเรารู้สึกโชคดีขึ้นนะ ชีวิตเราก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นด้วยเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นความหมายที่ดีๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าถ้าเป็นความหมายที่ความรักมันไม่ค่อยชัดเจนนะคะ จะหมายถึงว่าคนคนนั้นน่ะเขาแต่งงานแล้ว มีครอบครัวแล้ว แต่เขาก็ยังคงมารักเราค่ะ ถ้าหากว่าเห็นไพ่อันเนี้ยค่ะ อยู่กับ คือมันอยู่ที่คำถามด้วยอะค่ะ ถ้าหากว่าอยู่ในตำแหน่งเจ้าชะตาค่ะ จะแปลว่าแต่งงานแล้วได้ค่ะ แล้วก็ความหมายไพ่5คฑาหรือ5ไม้เท้านะคะ จะเป็นความหมายที่เป็นในเชิงที่มีมือที่3เข้ามา แล้วก็มีการทะเลาะเบาะแว้งค่ะ แล้วก็ขัดแย้งต่อคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าหากว่าไม่ใช่การทะเลาะกันในความสัมพันธ์นะคะ จะหมายถึงว่าอีกฝ่ายอะค่ะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะ จะต้องมีการพยายามที่จะต่อสู้แย่งชิงเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการมาให้ได้ค่ะ มันจะเป็นไปได้ว่า มีมือที่3เข้ามาทำให้เกิดความท้าทายในความสัมพันธ์ ก็เลยทำให้ต้องต่อสู้แย่งชิงอะค่ะ มันจะเป็นบุคคลที่มีการทะเลาะกันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมเอ่ย ก็กลายเป็นว่าต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษอะค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่ไม่มีเวลาให้คนรัก แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนอื่นหรือว่ามือที่3เข้ามา หรือว่าอาจจะเป็นเพราะงานก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ความหมายไพ่6ไม้เท้าหรือ6คฑานะคะ จะเป็นความหมายที่ คนคนนี้ค่ะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ คือเขาเคยทำ ถ้าเป็นในแนวความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นแบบว่าเขาอะเคยมุ่งมั่น แล้วก็พยายามในความสัมพันธ์มามากๆเลย แล้วทีเนี้ยเขาก็ประสบความสำเร็จแล้วที่ได้ ชนะใจคนที่เขารักอะค่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขากำลังมารับรางวัลอะไรประมาณนั้นได้ค่ะ แล้วความสัมพันธ์นะคะ เมื่อคนคนนี้ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นไปในทางบวกแบบว่าความสัมพันธ์เกิดความเข้าใจกันมากขึ้น มีความสำเร็จ มีแต่อะไรที่มันดีๆเข้ามา คือชนะใจคนรักได้อะค่ะ ถ้าหากว่าไพ่อันเนี้ยค่ะอยู่ในตำแหน่งปัญหา ก็จะเป็นความหมายที่อยากที่จะให้ ลองไปนั่งสมาธิเพื่อที่จะได้ทบทวนหัวจิตหัวใจของตัวเองอะค่ะ เพราะว่าไปลุยงานไปทุ่มเททุกอย่างมาเยอะมากๆแล้ว เหนื่อยมามากๆแล้ว ก็เลยอยากที่จะให้ลองกลับไปทบทวนหัวจิตหัวใจของตัวเองอะค่ะว่า หัวใจตอนเนี้ยจริงๆภายในอะค่ะต้องการอะไร เพื่อที่จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอะค่ะยังคงต้องการสิ่งนี้อยู่ไหม หรือว่าลองค้นใจตัวเองว่าจริงๆอะค่ะ ความสุขอยู่ที่ตรงไหน ความสงบคืออะไรในหัวใจอะค่ะ คือคุณจะเข้าใจได้เมื่อคุณนั่งสมาธิค่ะ ไพ่ใบนี้อะนะ จริงๆก็แปลได้อีกเยอะมากเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไพ่7ไม้เท้าหรือ7คาถานะคะ จะเป็นความหมายที่ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ต้องมีความพยายามมากๆเลย ต้องต่อสู้ ต้องแข่งขัน เพราะว่าคนรักอะค่ะมีเสน่ห์มาก หรือไม่ก็ อยากจะพยายามเอาชนะใจคนที่เขารักให้ได้อะค่ะ เหมือนว่าคนที่เขารักอะมีเสน่ห์มากๆ ก็เลยมีแต่คนเข้ามาจีบเข้ามา หว่านเสน่ห์ หมายถึงมีคนเข้ามาหลงเสน่ห์อะค่ะ ก็เลยทำให้ต้องคอยกันท่าให้คนอื่นนะคะ ออกไปจาก คนรักของเขานะ ไม่ยอมนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่า ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ คนที่จะต้องคอยกันท่าค่ะ เขามีความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์มากพอ มันจะทำให้ความรักครั้งนี้ค่ะ มันดีขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าไม่มีความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์มากพอค่ะ ความสัมพันธ์มันก็จะไม่ค่อยพัฒนา แล้วมันก็จะมีแต่ความไม่เข้าใจกันได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าผ่านความ ผ่านเหตุการณ์ที่มันจะต้องคอยกันท่าอะไรพวกนี้ไปได้อะค่ะ มันจะทำให้รู้ว่าในความสัมพันธ์นี้ค่ะ จริงๆแล้วอะ มันจะดีไหม หรือว่ามันควรจะจบอะค่ะ จริงๆไพ่เลข7ส่วนใหญ่อะค่ะ จะเป็นแนวความหมายที่คิดทบทวนหมดเลยนะ แล้วก็มาที่ไพ่8ไม้เท้านะคะ หรือ8คฑาค่ะ จะเป็นความหมายที่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มัน เกิดการพัฒนาไปได้ไกลมากขึ้น หรือไม่ก็เป็นการพัฒนาความสัมพันธ์แบบรวดเร็วเลย ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งของเจ้าชะตาค่ะ จะเป็นความหมายที่ เวลามีความรักความสัมพันธ์มาทีไรอะค่ะ ก็จะเป็นคนที่มักจะเจอความรักที่มันเกิดขึ้นรวดเร็ว แล้วก็จบไปแบบเร็วๆเสมอเลยค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรที่มัน ช้าๆเนิบๆอะค่ะ แล้วส่วนใหญ่อะค่ะ เวลาที่มีความรักอะมักจะพบรักแบบไม่คาดคิดเสมอเลยค่ะ แล้วก็ อะไรหลายๆอย่างอะค่ะ มันเข้ามาแบบ รีบๆ มันก็จะหายไปแบบรีบๆอะค่ะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าหากว่าเป็นคำถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเราอะค่ะ ก็จะเป็นความหมายที่ตัวเขาอะอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเรามากๆเลยนะ รู้สึกว่าอยากที่จะอยู่ใกล้ๆเรา อยากที่จะสัมผัสร่างกายเรา อยากที่จะทำทุกอย่างอะค่ะ ที่มันเป็นการกระทำที่ได้สัมผัสร่างกายอะค่ะ เป็นการได้เห็นหน้า การได้เจอตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาอยากที่จะ take action หลายๆอย่างอะค่ะ แบบว่าอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันเติบโตอะค่ะ และเมื่อความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันพัฒนาไปได้ดีอะค่ะ ก็จะรักกันมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ส่วนความหมาย9ไม้เท้าหรือ9คฑาค่ะ จะเป็นความหมายที่ไม่กล้าเปิดใจในความรักครั้งใหม่ค่ะ จะเป็นอารมณ์ที่เคยเจ็บมากๆมาก่อนค่ะ เจ็บมากถึงขนาดที่ไม่สามารถที่จะ ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วก็สติ๊กในความคิดตัวเองว่ารักครั้งใหม่มันต้องเจ็บปวดทรมานแน่นอน ไม่เอาแล้ว คือสร้างกำแพงไว้ให้กับตัวเองอะค่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ที่ไม่ว่าจะเข้ามาสักกี่คนนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันหยุดนิ่งเสมอ คือเขามีความกลัวมากๆอะค่ะ แล้วก็ไม่มีความมั่นใจ ในความรักเลย ส่วนใหญ่แล้วไพ่เก้าไม้เท้าอะค่ะ จะเป็นคนที่น่าสงสารนะ คือเขามีอดีตที่มันเจ็บปวดมากๆค่ะ ถ้าเราเจอเขาขึ้นมา เราก็ควรที่จะ ทำให้เขาได้รู้ว่าความรักอะค่ะ มัน เป็นความรักที่ บริสุทธิ์เหมือนกันนะ จริงใจนะเนี่ย อะไรแบบนี้ค่ะ แต่คนส่วนใหญ่อะค่ะ คนคนนี้เขาจะใช้เวลาดู แล้วก็จะค่อยๆคิดตัดสินใจ ทบทวนหนักอยู่เหมือนกันค่ะ คนคนนี้ว่าแบบ จะไปต่อได้ไหม แล้วก็ถ้าหากว่า เจอใครที่อยู่ในพลังงานนี้ค่ะ ให้ พยายามที่จะทำให้เขาเชื่อใจไว้ใจนะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ เขาจะกลัวแล้วเขาก็จะไม่พยายามอะไรในความสัมพันธ์เลย แล้วเขาก็จะหายไปได้ง่ายๆค่ะ เพราะว่าเขาเคยเจ็บกับความรักมาก่อน แล้วเขาก็มีชุดความคิดที่เชื่ออะไรบางอย่างที่เชื่อหนักมากๆ แล้วก็ไม่เคยคิดจะปล่อยวางอะค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ทำให้คนคนเนี้ย คิดว่าความรักครั้งนี้มันต้องจะเจ็บแน่ๆเลย เขาก็จะหายไปจากชีวิตคุณเลยค่ะ เขาจะตัดสินคุณไปแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คนมีแผลใจอะนะคะ เขาจะกลัวการเสียใจมากเป็นพิเศษ มันก็เลยออกมาเป็นแนวนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ คนที่อยู่ในพลังงานนี้ค่ะ เขาจะต้องเจอคนที่ เคยรักเขามากๆจริงๆ แล้วก็เสียเขาไป พอเสียเขาไปปุ๊บ ถึงเวลาค่ะ มันก็จะกลายเป็นว่าตัวเขาอะได้พบกับ ความรักที่ไม่ดีเลย แล้วก็ได้มารู้อีกทีนึงว่า โอ๊ย คนที่รักเราเนี่ย ก่อนหน้านี้ที่จริงจังกับเราอะ เขาเป็นคนดีมากเลยนี่นา แต่ว่าเราไปคิดร้ายกับเขามากเกินไป มันก็เลยทำให้ตัวเรา ไม่มีโอกาสได้รักกับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนคนนี้ค่ะ ก็จะเป็นคนที่ดีขึ้น เมื่อเจอคนที่ เจอคนที่ไม่ใช่คนที่เป็นคนดีอะค่ะ แล้วก็ไม่ใช่คนที่เป็นคนถัดไป แต่ว่าจะไปเจอคนที่3แทน ถึงจะเปิดใจยอมรับความรักที่มันดีๆในชีวิตได้อะค่ะ แล้วก็ความหมายไพ่ของ10คทาหรือ10ไม้เท้า จะเป็นความหมายที่ มีความเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์มากๆ รู้สึกว่าทุ่มเทมากจนเกินไป แล้วก็พยายามทุกอย่างมากเกินไปในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เหนื่อย แล้วก็หนัก อยากจะวางนะ แต่ก็วางไม่ได้อะ รู้สึก มากๆจริงๆ ทุ่มเทมากจริงๆ แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าต้องการความรักครั้งนี้จริงๆไหม เพียงแต่ว่า มันเป็นความรู้สึกที่เยอะมากๆ อยากจะไปต่อนะ แต่หนักจัง เห็นไหมคะว่าเขากำลังก้าวเท้า แม้ว่ามันจะต้องถือหนักขนาดไหน เขาก็ยังพร้อมที่จะเดินไปอะ ทีเนี้ยค่ะ ถ้าอยู่ในพลังงานเนี้ย มันจะเป็นในแนวที่แบบว่า ต้องถามใจตัวเองดีๆนะคะ ว่าจะเดินต่อไปกับความเหนื่อยนี้ ความทุกข์ใจนี้ต่อไปจริงๆหรอ พร้อมจริงๆหรอ ส่วนใหญ่อะค่ะ ไพ่เลข10อะจะเป็นความหมายที่พร้อมจบอะค่ะ มันอยู่ในคาบเกี่ยวระหว่างจบไม่จบอะค่ะ แต่ถ้าเป็นไพ่7เลข7นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการทบทวนว่าไปต่อหรือหยุดนะคะ แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าหรือเด็กถือคาถานะคะ คนคนนี้ค่ะ ถ้าเป็นตัวเจ้าชะตาจะเป็นความหมายที่ มีเสน่ห์ ชอบพูดชอบคุยค่ะ เวลาคุยกับใครอะเขาก็ชอบหาคนที่คุยด้วยแล้วสบายใจ เป็นคนที่ชวนคุยเก่งมากๆ แล้วก็แต่งตัวดีแต่งตัวเป็น เป็นคนที่ฉลาดนะคะ ฉลาดพูด ฉลาดหวานเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่รักความ รักความก้าวหน้าแบบว่าอยากที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ อาจจะเกี่ยวกับการเดินทางต่างประเทศได้ด้วยนะคะ มันจะเป็นการเจรจาค่ะ พูดคุยแล้วก็ทำให้ ได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น ส่วนใหญ่คนคนนี้ค่ะ เขาจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันสบายใจ แล้วก็ชอบที่จะรู้จักคนใหม่ๆมากมายอะค่ะ ก็เลยดูเป็นคนที่เจ้าชู้ แล้วก็ดูไม่จริงจังจริงใจกับใครค่ะ แล้วก็ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วอะตัวเขาอะจะ ชอบคุยไปเรื่อย ชอบดูไปเรื่อยอะค่ะ คืออยากที่จะรู้ว่าตัวเองอะค่ะมีศักยภาพมากแค่ไหนที่จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตอะค่ะ ก็เลยทำให้เปิดรับตัวเลือกออกมาเต็มไปหมดเลยค่ะ ทีนี้เขาก็ ดูเป็นคนเจ้าชู้ไปอะนะคะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงก็ เขารู้สึก ไม่ได้จริงจังนะคะ แต่ถ้าถามว่า เราเป็นยังไงในสายตาเขาอะค่ะ ถ้าอยู่เป็นอันเนี้ยจะเป็นว่าเราชวนคุยเก่งนะ เราเป็นคนที่ทำให้เขาสบายใจได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความหมายมันจะต่างกันเลยอะค่ะ แล้วก็ไพ่ อัศวินถือไม้เท้าหรือคาถาจะเป็นความหมายที่ คนคนนี้ค่ะ เขามีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นในความสัมพันธ์มากๆ หรือไม่ก็มุ่งมั่นในการทำงานมากๆค่ะ คือเขาเป็นคนที่ทำอะไรอะค่ะ เขาจะ take action แล้วก็ใช้การกระทำให้เห็นเป็นรูปร่างเลย อาจจะเป็นแบบว่าคนเข้ามาจีบได้ คือแต่ละอัศวินนะคะ ที่เป็นแต่ละธาตุอะเขาจะต่างกันใช่ไหมคะ อย่างตัวธาตุดินนะคะ จะเป็นคนที่คิดช้าทำช้า take action ช้า การกระทำก็ออกมาช้าๆ แต่ก็มองอนาคตไปไกลๆใช่ไหมคะ ส่วนคนที่เป็น ราชา เอ้ย อัศวินถือถ้วยอะค่ะ จะเป็นคนที่มีความโรแมนติก อ่อนน้อม พูดจานุ่มนวล แล้วก็เป็นคนที่ เจรจาเก่ง ทำให้เรารู้สึกว่าเขาโรแมนติกดีจัง แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ที่เป็น อัศวินถือไม้เท้าอะค่ะ เขาจะเป็นคนที่มีความกล้าที่จะทำทุกอย่างในความสัมพันธ์ผ่านการกระทำ แล้วก็อยากที่จะทำทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักอะค่ะ อาจจะเป็นการเจอคนรักผ่านการทำงานก็ได้นะคะ แล้วก็ เหมือนว่าความเห็น จะมีความแตกต่างกันด้วยอะค่ะ แบบคนคนนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็มุ่งมั่นมากเกินไปอะค่ะ ซึ่งคนส่วนใหญ่เขาจะ เป็นคนที่ค่อยๆคิดทบทวนใช่ไหมคะ แต่อัศวินคนนี้เวลาทำอะไรอะ ถ้าเข้ามาในความสัมพันธ์นะ เขาจะรีบ เขาจะทำอะไรเร็วทุกอย่างเร็วหมดเลยอะค่ะ มันก็เลยทำให้มีอะไรที่มันต่างกันนะคะ แต่ถึงจะมีความต่างกันนะคะ มันก็ทำให้เข้ากันได้ดี แล้วก็เข้าใจกันในความสัมพันธ์ได้ แล้วก็ถ้าหากว่าเข้าใจกันได้มากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปจนถึงขั้น จริงจังได้นะคะ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานใช่ไหมคะ เขาอาจจะเป็นคนที่บ้างานมากๆ เวลาทำงานก็จะต้องเดินทางบ่อยๆ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้ได้เช่นกันนะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่ปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เขาก็เลยกลายเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานมากเกินไป ส่วนไพ่ราชินีถือไม้เท้าหรือราชินีถือคาถานะคะ จะเป็นความหมายที่ผู้หญิงที่เก่งมากๆ แกร่งมากๆ ทำงานเก่ง แบบ ทุกอย่างอะค่ะ ที่เป็นความเก่งในการทำงาน มีศักยภาพ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเจ๋งอะค่ะ ในการงานอะ จะตกที่คนคนนี้หมดเลยค่ะ และเขาอะค่ะ จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีตัวเลือกเข้ามาเยอะ ในความรักความสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็เวลาที่เขารักใครอะ มักจะเผลอไปหลงรักคนที่ไม่คาดคิดคาดฝันเสมอเลย เพราะว่ามันมักจะดึงดูดทางจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงอะค่ะ ถ้าเราเป็น ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเราอะค่ะ ถ้าเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เขาก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์จังเลย มีตัวเลือกเยอะจังเลย เก่งขนาดนี้ใครจะได้เธอเป็นแฟนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกหลงเธอจัง อยากจะได้เธอมาจังเลย เพราะว่าเธอดูเป็นคนที่เพียบพร้อมดีจังเลยอะค่ะ แล้วก็คนคนนี้ค่ะ มักจะมีสถานะที่โสดสนิทค่ะ เพราะว่าตัวเขาอะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก แล้วก็มีคนเข้ามาจีบเยอะ แล้วเขาก็เลยหาเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดอะค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาไม่ได้มองอะไรมากมาย เขามองไปไกลๆ คือ ตัวเราอะค่ะ ถ้าคนที่เขาอ่านไพ่ใช่ไหมคะ เขาจะมองทางตรงใช่ไหมคะ แต่ว่าราชินีคนนี้ค่ะ เขาไม่ได้มองกลับมาหาเราอะค่ะ เขามองไปทางอื่น แปลว่าเขาอะค่ะยังคงมีความหวังที่จะเห็นคนอื่นที่จะดีกว่านี้ในอนาคตนะคะเขาก็เลยไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกใครในชีวิต แล้วเขาก็คิดว่าสักวันหนึ่งอะค่ะ จะต้องมีคนที่คู่ควรกับเขาจริงๆแน่ๆเลย แล้วก็ พร้อมที่จะรักเขาในแบบที่เขาเป็น แล้วก็เก่งเหมือนเขาอะค่ะ แล้วทีนี้กลายเป็นว่าไพ่ ราชาถือไม้เท้าอะค่ะ แล้วทีเนี้ยค่ะ ในความหมายของราชินีถือไม้เท้ากับราชาถือไม้เท้าอะค่ะ เป็นคู่กันอะ มันก็เพราะว่า ในบรรดาทั้งหมดที่ราชินีถือไม้เท้าอะค่ะ มองหามาทั้งหมดอะ มีผู้ชายอยู่แค่คนเดียวที่ดูเพียบพร้อมมากที่สุดก็คือคนคนนี้ค่ะ ก็แบบว่ามีอะไรที่มัน เทียบเท่ากันนะคะ ก็เลยทำให้อยากที่จะรักกัน ได้ แต่ว่าราชาถือ ไม้เท้าคนนี้ค่ะ เขาจะเป็นผู้ชายที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะ แล้วก็มีตัวเลือกเยอะเหมือนกันค่ะ คือเขาก็คล้ายๆกันค่ะ เพียงแต่ว่าคนคนนี้เก่งในเรื่องการทำงานที่เป็นในแนวความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ ส่วน ความหมายของราชาถือไม้เท้าอะค่ะ จะเป็นคนที่ เป็นนักลงทุน เป็นคนที่ทำงานได้เก่งมากๆ สามารถทำอะไรควบคุมอะไรได้หลายๆอย่างอะค่ะ เป็นหัวหน้าคน มุ่งมั่นในการทำงานจนประสบความสำเร็จ แล้วก็บ้างานมากๆอะค่ะ จนไม่มีเวลาให้กับคนที่เขารัก แล้วก็ที่คนคนนี้กับคนคนนี้ค่ะ รักกันได้ก็เพราะว่าเป็นคนที่บ้างานเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ พลังงานของคนสองคนนี้จะอยู่ที่อายุประมาณ 35 ปีขึ้นไปนะคะ เขาถึงจะได้มารักกันค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการเติบโตเชิงจิตวิญญาณก็ได้นะคะ คืออายุจิตของคนบางคนนะคะ ก็มีอายุที่ 35 ปีได้เช่นกันค่ะ แล้วก็แม้ว่าอายุจริงอะค่ะ จะอายุแค่ 20 แต่อายุจิต 35 ปีอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะตีเป็นความหมายว่า เป็น ราชินีถือไม้เท้าได้เช่นกันนะคะ หรือราชาได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเราอะค่ะ แล้วปรากฏเป็นไพ่เนี้ย แปลว่าตัวเขาอะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะ แล้วเขาเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย เลือกใครก็ได้มาในชีวิต ก็เลยทำให้ตัวเขาอะ ยังไม่ได้เลือกใคร ทีนี้ก็เลยกลายเป็นคนที่เจ้าชู้ค่ะ แบบไม่ได้จริงจังจริงใจกับใครสักที เพราะว่าตัวเขาเป็นคนที่มีศักยภาพที่ใครๆหลายคนนะคะ ต่างที่จะอยากได้เหมือนกับคนเนี้ย เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาที่เขารักกันอ่ะก็เพราะว่า มีศีลที่เสมอกันนะคะ คนนี้ก็มีเสน่ห์ คนนี้ก็มีเสน่ห์ ถ้าคบกันขึ้นมาก็จะเป็น ทวีคูณความเป็นเสน่ห์ ใครเห็นก็จะแบบว้าว เหมาะสมกันดีจัง แนวๆนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ กินนี่เองก็หวังว่าท่านที่มารับฟังและรับชมอะค่ะ จะได้ประโยชน์จากการที่กินนี่มาแชร์ความหมายไพ่ในมุมมองของกินนี่ได้อย่างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกับกินนี่ทาโร่ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามและรับชมมากๆจริงๆค่ะ และขอให้ทุกๆวันนับจากนี้ค่ะ คุณได้พบแต่สิ่งที่ดีๆ วันที่ดี มีแต่รอยยิ้มนะคะ เรื่องไม่ดีมันก็น่าจะค่อยๆทยอยหายไปแล้วล่ะเนาะ พลังงานในช่วงนี้ค่ะ จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านอะไรที่มันไม่ใช่อะค่ะ มันจะหายไป แล้วอะไรที่มันใช่อะค่ะ มันก็จะอยู่กับเราอะค่ะ ช่วงนี้ก็ทบทวนแล้วก็ใช้สติ แล้วก็ทำทุกอย่างอย่างรอบคอบนะคะ อย่าใช้อารมณ์มากเกินไปค่ะ ไม่อย่างนั้นน่ะก็จะเจ็บนะ ยังไงก็ขอให้ท่านนะคะ ได้พบกับความรักที่งดงาม เจอแต่คนที่จริงใจ แล้วก็จริงจัง มีแต่เรื่องราวที่ดีๆเข้ามาในชีวิต นับจากนี้และต่อต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ